นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดเป็นพิธีกรทางอากาศ อาจารย์กมลวรรณเรืองรัตนสุนทร เป็นผู้ช่วยพิธีกรด้านเอกสารและข้อมูลออกอากาศครับ ท่านผู้ฟังคงจะเคยได้ยินชื่อหลวงปู่ผางจิตตคุตโต อดีตเจ้าอาวาสวัดอุดมคงคาคีรีเขตตำบลนางามอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่น ท่านได้เคยกล่าวเรื่องวิญญาณให้บรรดาญาติโยมฟังว่า วิญญาณนะไม่ใช่เป็นส่วนหนึ่งของกายเราแต่กายเรานะเป็นบ้านของวิญญาณ ท่านบอกว่า มีคนมาถามฉัน ว่าหลวงปู่ผีมีจริงเหรอ ฉันก็ตอบไปว่าผีมันไม่มีหรอก ชาวบ้านคนนั้นก็ถามต่อไปว่าเมื่อวานผมเห็นผีด้วยครับหลวงพ่อ ฉันก็ถามว่าเห็นที่ไหนล่ะ เขาบอกว่าเป็นเพื่อนที่ตายไปแล้วมาชวนให้ไปอยู่ด้วย ฉันก็เลยถามว่าแล้วตอบเขาไปว่ายังไง เขาบอกว่าปฏิเสธไปครับเพราะผมไม่อยากไปอยู่กับผี บรรดาญาติโยมบนศาลาเขาก็พากันหัวเราะกันใหญ่ ฉันก็บอกว่าไอ้ที่โยมเห็นมานั่นน่ะ มันไม่ใช่ผีหรอก มันเป็นวิญญาณ แสดงว่าโยมกับเพื่อนโยมคนนี้จะต้องมีความผูกพันกันอย่างลึกซึ้ง ฉันยืนยันได้ว่าวิญญาณมีจริง พวกเราที่นั่งกันหน้าสลอนอยู่ตอนนี้ก็มีวิญญาณด้วยกันทั้งนั้น ฉันเองก็มีวิญญาณ แต่เรามีกายเป็นบ้านซึ่งเป็นที่อาศัยของวิญญาณอยู่อีกทีหนึ่ง ถ้าบ้านมีอันจะต้องพังลงไปเมื่อไหร่ อันเนื่องมาจากสังขารที่โรยรา วิญญาณก็ต้องไปหาที่อยู่ใหม่เป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆซึ่งเป็นเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิด วัดอุดมคงคาคีรีเขตอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นเป็นวัดที่มีความเงียบสงบ เหมาะสำหรับที่เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม สมัยที่หลวงปู่ผางยังมีชีวิตอยู่นั้นในแต่ละวันจะมีบรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่มีความเคารพศรัทธาในตัวท่าน จะแวะเวียนมาสักการะกันอย่างแน่นขนัด คำสอนของหลวงปู่ผางเป็นภาษาพูดที่เรียบง่าย ญาติโยมฟังแล้วเข้าใจทันที โดยท่านได้แสดงความเห็นว่าพระที่เทศสั่งสอนญาติโยม ควรจะใช้ภาษาชาวบ้าน หลีกเลี่ยงการใช้ภาษาบาลีเพราะว่าชาวบ้านเขาฟังไม่รู้เรื่อง พระที่เพิ่งบวชใหม่ สิ่งที่น่ากลัวก็คือการอ่านบาลี ที่กลัวก็เพราะไม่เข้าใจ อย่าว่าแต่ท่องเลยแค่อ่านก็ยังไม่รู้เรื่อง ในเมื่อพระยังไม่แตกฉานบาลีแล้วญาติโยมที่เป็นชาวบ้านเขาไม่ใช่พระใช่เณรเขาจะไปเข้าใจได้ยังไง พวกที่กำลังนั่งฟังฉันเทศเนี่ยล้วนแต่หน้าเดิมๆมาทั้งนั้นน่ะ พวกเด็กๆนี่หายากเต็มทนท่านว่าอย่างนั้น ท่านบอกว่า ฉันเคยถามพวกเด็กๆว่าทำไมไม่ชอบเข้าวัด เด็กๆบอกว่าฟังพระเทศไม่รู้เรื่อง ได้ยินพระเทศแล้วง่วงนอน ก็ไม่รู้ตอบจริงหรือมันจะกวนพระ การที่เราจะคุยกับใครเนี่ยคนที่เราจะคุยด้วยเนี่ยเขาก็จะต้องเข้าใจเรื่องที่จะคุย ถ้าหากว่าเขาไม่รู้เรื่องเขาก็ไม่อยากจะคุยด้วย เวลาที่ฉันเทศให้ญาติโยมฟัง ฉันถึงพยายามหลีกเลี่ยงการใช้บาลี ไม่ต้องการให้คนฟังเขาปวดหัว เชื่อกันว่าหลวงปู่ผางเนี่ยท่านมีญาณพิเศษคือสามารถติดต่อกับพญานาคได้ ในเรื่องนี้ไม่มีใครยืนยันแต่ที่แน่ๆก็คือท่านเลี้ยงจระเข้ไว้ตัวหนึ่ง เจ้าหน้าที่วัดเขายืนยันว่าหลวงปู่สามารถใช้ญาณติดต่อกับจระเข้ตัวนี้ได้ นอกจากจะติดต่อกับจระเข้ได้แล้วหลวงปู่ผางยังมีความสามารถติดต่อกับวิญญาณที่ล่วงลับไปแล้ว ในเรื่องนี้ศิษย์ก้นกุฏิของท่านได้เล่าให้ฟังว่า วันหนึ่งหลวงปู่กำลังนั่งคุยกับลูกศิษย์ มีชาวบ้านชื่อนายจอมมาหา นายจอมนี่คลานมากราบหลวงปู่เสร็จแล้วก็บอกว่าผมมาลาหลวงปู่ครับว่าอย่างนั้น หลวงปู่มองนายจอมด้วยสายตาเศร้าๆ พร้อมกับกล่าวว่าเอ็งเป็นคนดีตายไปก็ไม่ลำบากแล้วข้าจะอุทิศส่วนกุศลไปให้ ลูกศิษย์คนอื่นๆก็พากันงงสะดุ้งไม่คิดว่าหลวงปู่จะพูดอย่างนั้น เมื่อนายจอมลงจากกุฏิไปแล้ว พวกลูกศิษย์ถึงได้ถามว่าหลวงปู่ทำไมพูดอย่างนั้นน่ะนายจอมเขายังไม่ตายสักหน่อย หลวงปู่ไม่ตอบ ท่านหยิบตะบันหมากออกมา จากนั้นก็ค่อยๆเด็ดใบพลูใส่ลงไป สักพักลูกชายนายจอมก็วิ่งกระหืดกระหอบขึ้นมาบนกุฏิ จากนั้นก็พูดขึ้นบอกว่าหลวงปู่ครับพ่อผมตายแล้วหลวงปู่พยักหน้า แล้วก็ตอบว่าข้ารู้แล้วมันเพิ่งมาลาข้าเมื่อตะกี้นี่เอง พวกลูกศิษย์เมื่อได้ยินอย่างนั้นต่างขยับเข้ามานั่งใกล้หลวงปู่กัน ลูกศิษย์คนหนึ่งก็เอ่ยขึ้นบอกว่าหลวงปู่รู้ได้ยังไงล่ะครับว่านายจอมตายไปแล้ว หลวงปู่ก็บอกว่ามันยากจะอธิบาย รู้แต่เพียงว่านายจอมตายไปแล้วไอ้ที่มาหานั่นเป็นวิญญาณ โดยที่ก่อนหน้านั้นนายจอมเขาได้มาบอกกับหลวงปู่ว่าจะเดินทางเข้ากรุงเทพ เวลานั้นหลวงปู่รู้ว่านายจอมกำลังชะตาขาด แต่ก็พูดไม่ได้จนกระทั่งนายจอมเสียชีวิตวิญญาณถึงได้มาบอกลาหลวงปู่หลวงปู่บอกกับทุกคนว่าทุกคนเกิดมาแล้วต้องตาย วันใดที่ความตายมาหาวันนั้นคนจะเปลี่ยนสภาพจากคนกลายเป็นผี คนไหนยังมีนิวรณ์ก็คือความผูกพัน วิญญาณก็ไม่ได้ไปผุดไปเกิดซึ่งหลวงปู่ได้ยืนยันว่าวิญญาณมีจริง หลวงปู่ผางจิตตคุตโต ท่านมีนามเดิมว่านายผางนามสกุลครองยุทธ เกิดวันที่5สิงหาคมปี 2445 วันอังคารครับ ปีขาน เกิดที่บ้านกุดเกษียณตำบลกุดเกษียณอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี โยมพ่อชื่อโยมทันโยมแม่ชื่อ โยมแม่บับพา มีพี่น้องร่วมท้องเดียวกัน3คนท่านเป็นคนสุดท้อง การศึกษาทางโลกของหลวงปู่ท่านมีความรู้สามัญ ชั้นประถมปีที่4หลวงปู่มีอุปนิสัยรักความเป็นธรรมถือความสัตย์พูดจริงทำจริง รักธรรมชาติชอบความสงบเมตตาสัตว์ มีแนวความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ชอบทำประโยชน์แก่ส่วนรวม เมื่อหลวงปู่มีอายุครบ20ปีบริบูรณ์ก็อุปสมบทเป็นภิกษุในพระพุทธศาสนา ตามประเพณีลูกผู้ชายชาวไทย ได้ศึกษาพระธรรมวินัยมีความรู้พอสมควร เมื่อออกพรรษาก็ลาสิกขาออกมาประกอบสัมมาอาชีพ แล้วก็ได้สมรสกับนางจันดีแต่ว่าไม่มีบุตรสืบสกุล หลวงปู่เป็นคนขยันเอาจริงเอาจังกับการงานประกอบสัมมาอาชีพ ช่วยพ่อแม่ทำไร่ทำนาบางครั้งก็เป็นพ่อค้าเรือใหญ่บรรทุกข้าวจากแม่น้ำมูล ไปขายตามลำน้ำชีน้อยบางครั้งก็เป็นพ่อค้าวัวนำวัวไปขายที่เขมรต่ำหลวงปู่ผางได้ใช้ชีวิตในเพศฆราวาสเป็นเวลานาน สามารถรอบรู้เหตุการณ์ที่ผ่านมาพิจารณาดูความเปลี่ยนแปลงของชีวิตและหมู่สัตว์ทั้งหลายในโลก ว่าเมื่อเกิดมาแล้วต่างก็สับสนวุ่นวายแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น เป็นที่เดือดร้อนไม่สิ้นสุด หลวงปู่คงจะสั่งสมบุญบารมีมามากทำให้ท่านมองเห็นความไม่แน่นอนและความไม่มีแก่นสารในชีวิต หลวงปู่ในเพศฆราวาสจึงได้บริจาคทานวัวควายไร่นาและบ้านเรือนให้แก่คนอื่นจนหมดสิ้นแล้ว จากนั้นก็หันหน้าเข้าหาพระธรรม โดยการชวนภรรยาออกบวช ภรรยาก็บวชเป็นแม่ชีหลวงปู่เข้าอุปสมบทในฝ่ายมหานิกายที่บ้านกุดเกษียณอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีพระครูศรีวัดคูขาด เป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายาว่าจิตตคุโต หลังจากอุปสมบทแล้วหลวงปู่ผางได้เข้าศึกษาอบรมพระกรรมฐาน อยู่ในสำนักวัดป่าวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี กับพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโมหรือว่าเจ้าคุณพระญาณวิสิทธิ์ แล้วก็พระอาจารย์มหาปิ่นปัญญาพโล ต่อมาหลวงปู่ได้รับการยติเป็นธรรมยุต เมื่อปี 2488 โดยมีพระมหาอ่อนเจ้าคณะอำเภอเขื่องใน เป็นพระอุปัชฌาย์เมื่อ เป็นพระภิกษุฝ่ายธรรมยุตนิกายแล้วท่านก็ยังเข้ารับการอบรมพระกรรมฐานอยู่ในสำนักพระอาจารย์สิงห์ เป็นเวลาอันควรแล้วก็ออกปฏิบัติธุดงค์กรรมฐาน ต่อมาก็ได้พบกับพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเกิดความเลื่อมใสฝากตัวเป็นศิษย์แล้วก็ได้เข้าอบรมอยู่กับพระอาจารย์มั่น ที่วัดป่าบ้านผือ เป็นเวลาพอสมควร จนมาถึงปี 2492 หลวงปู่ธุดงค์มายังวัดอุดมคงคาคีรีเขตอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่น บริเวณนั้นยังเป็นป่าดงดิบมีสัตว์ป่าดุร้ายมากเช่นเสือช้างหมีงู แล้วก็มีภูตผีปีศาจดุร้าย หลวงปู่ได้แผ่เมตตาจิตต่อสู้กับสัตว์ร้ายและภูตผีปีศาจจนชาวบ้านในละแวกนั้นหายหวาดกลัว หลวงปู่ผางเป็นผู้มีความสามารถในการพัฒนา ทั้งทางด้านวัตถุและทางด้านจิตใจ หลังจากที่หลวงปู่มาอยู่ที่วัดอุดมคงคาคีรีเขตได้ไม่นาน ท่านก็สร้างฝายกั้นน้ำ 2-3 แห่งสร้างกุฏิทั้งสิ้น52หลังสร้างโบสถ์สร้างเจดีย์กู่แก้วเจดีย์ถ้ำกงเกวียนและเจดีย์ใหญ่สร้างศาลาใหญ่สร้างสะพานคอนกรีต3แห่งภายในวัด สร้างกำแพงรอบวัดจัดทำฌาปนสถาน จัดระบบสุขาภิบาลโดยสร้างถังประปาวางท่อน้ำสร้างโรงอาหารศาลาฉันโรงซักผ้าย้อมผ้าโรงไฟฟ้าเป็นต้น เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน ปี 2524 หลวงปู่ผางมีอาการแน่นท้องแพทย์ตรวจพบว่าหลวงปู่เริ่มเป็นมะเร็งที่กระเพาะอาหาร คณะแพทย์โรงพยาบาลแพทย์ปัญญาก็ถวายคำแนะนำให้รักษาโดยการผ่าตัด แต่ว่าหลวงปู่ไม่ยินยอมวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปีต่อมา หลวงปู่ได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเดิมอีกด้วยอาการอ่อนเพลียมีอาการเลือดออกในทางเดินอาหารและกล้ามเนื้อหัวใจตาย หลวงปู่ได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลสลับกับไปพักที่บ้านของคุณนายเข็มทองโอสถาพันธ์ จนกระทั่งวันที่ 16 มีนาคม 2525 ทางคณะศิษย์จึงได้นิมนต์กลับวัดอุดมคงคาคีรีเขต หลังจากที่หลวงปู่กลับวัดได้ไม่กี่วันก็มีอาการอาเจียน ฉันอาหารและน้ำไม่ได้ปัสสาวะน้อย และในที่สุดท่านก็ได้ละสังขารไปเมื่อวันที่ 24 มีนาคม พุทธศักราช 2525 ครับ พูดถึงเรื่องวิญญาณที่ตายแล้วไปวัดได้เนี่ย มีอยู่เรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของคนแก่ๆ คนแก่ๆเนี่ยมักจะลืมนั่นลืมนี่ออกจากบ้านแต่ละทีก็ไม่ได้ออกอย่างคล่องใจ ปิดน้ำหรือยังปิดไฟหรือเปล่าพัดลมล่ะโอ้ยห่วงสารพัด อย่างยายเตี้ยคนที่หมู่บ้านเนี่ยแกไม่คุ้นเคยกับความเจริญที่เข้ามาอย่างรวดเร็ว เมื่อก่อนนี้แกอยู่กับแสงตะเกียงน้ำบ่อน้ำคลองหุงข้าวด้วยเตาไฟไม้ฟืน แต่เดี๋ยวนี้ลูกหลานซื้อเตาแก๊สมาใช้มีถังแก๊สมาตั้ง ติดไฟทีมันดังพรึบแกตกใจนึกว่ามันจะระเบิด เสร็จแล้วเขาก็พูดกันว่าถ้าใช้ไม่ดีเกิดแก๊สรั่วนี่มันตูมตามบ้านช่องพังชิบหายวายวอดหมดไฟลุกท่วมเผาผลาญหมดแกก็ยิ่งกลัวใหญ่เลยทีนี้ แกไม่อยากจะไปหยิบไปจับมันเข้าอะ แกบอกใช้ไม่ฟืนอย่างเก่าว่าดีแล้วแต่เด็กๆมันบอกยายไม่ทันสมัยเลย หุงข้าวก็ใช้หม้อไฟฟ้า เขาก็บอกว่าถ้าน้ำเปียกมือเปียกนะไฟมันจะดูดตายจนแกไม่อยากจะหุงข้าวต้มแกงให้พวกมันกินกันแล้ว แต่แก แก่ก็จริงแต่แกก็ยังไม่อยากตายยายเตี้ยแกบ่นอย่างนี้อยู่เสมอ แต่แกก็เข้าครัวทุกวันตื่นแต่มืดหุงข้าวต้มแกงใส่บาตรพระ แกเป็นคนใจบุญสุนทาน เพื่อนบ้านก็ไม่รู้จะช่วยแกได้ยังไงก็ได้แต่บอกแกว่าก็ทำทำไปเถอะ ระวังเอาหน่อยก็แล้วกันอย่าหลงหลงลืมลืมให้มันมากนักเดี๋ยวไฟฟืนมันจะดูดตาย วันหนึ่งเป็นวันสารทไทย ยายเตี้ยก็พาร่างเตี้ยของแกออกจากบ้าน แล้วก็เกิดนึกได้ว่าลืมปิดพัดลมแกไม่ได้เปิดเองหลานสาวมันเปิด แล้วก็ออกจากบ้านไปไม่ได้ปิดแกก็เพิ่งจะนึกได้ตอนที่เดินออกมาห่างบ้านตั้งหลายสิบก้าวแล้ว แกก็บอกกับยายเอี้ยงพวกกันที่จะไปฟังเทศน์ที่วัด ที่มาด้วยกันให้เดินล่วงหน้าไปก่อนเลย จะกระย่องกระแย่งกลับไปปิดพัดลมที่บ้านซะก่อนยายเอี้ยงเพื่อนแกก็บอกเดี๋ยวแกจะนั่งหลบแดดรออยู่ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านยายหลัดเนี่ยละ ยายเตี้ยรีบกลับไปบ้าน ยายเอี้ยงรอพักใหญ่ยายเตี้ยก็ยังไม่โผล่มา ยายเอี้ยงก็ชักจะรอไม่ไหวก็เลยสั่งคนแถวนั้นเอาไว้ว่าแกไปวัดก่อนแล้วถ้ายายเตี้ยมาถามหาก็บอกด้วย ยายเอี้ยงนั่งฟังเทศอยู่ตั้งนานก็ไม่เห็นยายเตี้ยตามมา ไม่มีแม้แต่เงาแกไม่ได้มา ยายเอี้ยงชะเง้อมองหาก็ไม่เห็นเอ๊หายไปไหนยังไงล่ะนี่ แกใช้ให้เด็กวัดไปดูยายเตี้ยที่บ้านกลัวจะเป็นลมเป็นแล้งไป เด็กๆมันห่วงเล่นไม่มีใครอยากไปแกต้องให้ตังค์มันซื้อขนมกินมันถึงได้ยอมไปดูให้ พักใหญ่มันก็วิ่งกระหืดกระหอบกลับมา หน้าตาตื่นเนี่ยเสียงละล่ำละลัก ยายยาย ยายเตี้ยตายแล้ว อ้าวทำไมตายโดนไฟดูดแต่คนเขากำลังดูกันเต็มบ้านเลย ที่ยายเตี้ยตายเพราะปลั๊กพัดลมไฟมันรั่ว มือยายเตี้ยก็เปียกๆก็คงจะล้างมือแล้วขึ้นเรือนไปดึงปลั๊กหรือว่ามืออาจจะเปียกเพราะว่าตักน้ำล้างเท้าก่อนขึ้นบ้านเนี่ยหรืออะไรสักอย่างเขาว่ากันงั้น ยายเตี้ยโดนไฟดูดตายใจแกห่วงจะไปฟังเทศ พอตายแล้วก็มีคนเห็น พระเณรในวัดนั่นแหละท่านเห็นเด็กวัดก็กลัว เพราะว่ากลางคืนจะเห็นเงาตะคุ่มนั่งพนมมืออยู่หน้าธรรมาสน์ ที่แรกก็ไม่คิดว่ามันเป็นผียายเตี้ยตอนหลังก็เชื่อว่าใช่ ผีมาฟังเทศ หลวงพ่อน่ะสงสารดวงวิญญาณยายเตี้ย ก็เลยคิดหาวิธีบอกเล่าให้ดวงวิญญาณรู้ท่านไม่ได้บอกเองแต่ให้ลูกหลานของคนตายนะจุดธูปบอก ปรากฏว่าหลานๆลูกๆของยายเตี้ย เห็นว่าเป็นเรื่องไม่สลักสำคัญซ้ำยังไม่เชื่อว่าผียายเตี้ยจะมานั่งพนมมือบนศาลาทุกคืน หลวงพ่อบอกให้พวกเขามาดูด้วยตาตัวเองพวกเขาก็ไม่มา ท่านก็ไม่รู้จะทำยังไงกับคนพวกนั้น ท่านเห็นใจดวงวิญญาณนั้นมากทำให้ท่านนอนไม่หลับจำวัดหลับหลับตื่นตื่นอยู่ตลอดคืน หลายคืนมาแล้วท่านคอยแต่จะนึกว่ายายเตี้ยมานั่งพนมมืออยู่บนศาลา วันเวลาล่วงเลยไป มันเกือบจะ2 วันพระคือเกือบจะ2 สัปดาห์ ร่างดำตะคุ่มนั้นก็ยังนั่งพนมมืออยู่ที่หน้าธรรมาสน์ ตกดึกคืนหนึ่งพระเณรลูกศิษย์วัดสะดุ้งตื่นขึ้นมา ได้ยินเสียงหลวงพ่อเทศดังมาจากศาลามืดๆหมาวัดส่งเสียงเห่าหอนกันโหยหวนมีร่างดำตะคุ่มตะคุ่มนั่งพนมมือหมอบอยู่หน้าธรรมาสน์ นั่งสงบนิ่งอยู่อย่างนั้น ตามประสาคนแก่ ร่างอ้วนท้วนนั่นก็คือร่างของยายเตี้ยแน่ๆและที่บนธรรมาสน์ก็คือหลวงพ่อ หลวงพ่อเทศจบกัน ร่างนั้นก็ก้มกราบแล้วก็หายไป หลวงพ่อผู้เมตตาก็ลงจากธรรมาสน์ ลงจากศาลาแล้วกลับขึ้นกุฏิ ครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ